สวัสดีค่ะน้องใบตองเองนะคะพบกับช่องน่ารัก Channel เย้ ห่างหายกันไปนานมากเลยนะคะน้องใบตองคิดถึงเพื่อนๆทุกๆคนมากๆเลย วันนี้นะคะน้องใบตองจะมาบอกโปรโมชั่นนะคะจากเซเว่นใกล้ๆบ้านทุกๆคนเองเลยนะคะถ้าใครมีไลน์เนี่ยอย่าพลาดเลยนะคะนี่เลยค่ะ น้ำดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มนะคะเพียวไลท์นะคะนี่เป็นเป็นลายสติกเกอร์ลายด้วยนะคะทุกคนดูสิ
มันน่ารักมากเลยใช่ไหมคะน้องใบตอง
น่ารักมากใช่ค่ะ
มันมีทั้งหมดสามสีใช่ไหมคะมีสีอะไรบ้างคะ
อันนี้ ใช่ค่ะซึ่งเราก็ซื้อครบสีมาเลยนะคะ
ใช่
มีสี นี้ค่ะมีสีฟ้า
ภาษาอังกฤษสีฟ้าอะไรคะ อ่า
blue แล้วก็จะมีนี่เลยสีเหลืองนะคะ
ภาษาอังกฤษคะ
yellow แล้วก็สี
สีอะไรคะ
สีพิงค์ก็คือสีชมพูนะคะ
นะคะ โอเค แล้วตอนนี้มันมีโปรโมชั่นใช่ไหมคะน้องใบตอง
ใช่ค่ะที่เราซื้อมาทั้งหมดนี่แถมนะคะนี่จะมีสีชมพูสองขวดอีกด้วยนะคะก็
คือตอน
ทั้งหมดนี่ราคาแค่สามสิบบาทเองนะคะทุกคน
คือตอนนี้นะคะ น้ำเนี่ยเขาทำมาเพื่อเด็กๆเลยนะคะ ขวดเล็กๆ
ใช่
น่ารักลายลายนะลายลายน่ารักลายการ์ตูนลายใช่ไหมคะ
ในการ์ตูนใช่
ก็มันจะเป็น
มากชอบ
นี่ไหมน่ารักน้องใบตองชอบไหม
ชอบ
ถ้ามันจะเป็นแบบว่าขวดละสิบบาทนะ แต่ตอนนี้นะคะ มันจะมีโปรโมชั่น
โปรโมชั่น
โปรโมชั่นก็คือเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูนะ
โปรโมชั่นของเซเว่นนะคะ
ใช่ค่ะ ใครมี LINE เซเว่นนะคะ เปิดเข้าไปดูเลย
ใช่จริงๆนะคะมีสี่สีนะคะมีสีเขียวอีกสีหนึ่งด้วยนะคะแต่ว่าที่เซเว่นของเราเนี่ยมันไม่มีสีเขียวนะคะก็เลยซื้อแค่สามสีมานะคะนี่เลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ก็คือตอนนี้ใช่ไหมคะน้องใบตองนี่อุ้ยตายแล้วสีเขียวก็สวยเนาะ แต่เราหาซื้อไม่ได้เนาะ
ใช่
มันเซเว่นใกล้บ้านเรามีแค่สามสีเอง
อืม มีสามสี
ก็คือนี่แม่รถอ่านให้ฟังนะคะ ตอนนี้นะคะ มันลดราคาเพียงเจ็ดวันนะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะคะ
เก้า
ทุกคนสนใจต้องรีบไปซื้อเลยใช่ไหมคะน้องตอง
ถูกต้องค่ะถ้าใครไม่อยากพลาด ขวดน้ำน่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ย อย่าลืมไปซื้อที่เซเว่นใกล้ๆบ้านทุกๆคนเลยนะคะ
ในราคาที่ถูก สองขวด
ถูก
สิบห้า บาท จากปกติราคา สอง ขวด ยี่สิบ บาทนะ แต่ว่าให้พี่ตองลองชิม เอาขวดสีไหนดี สีชมพูไหม
สีอ่าเราไม่ต้องชอบสีชมพูนะคะ
อ่า
นี่เลยจะเป็นลายนี้นะคะ ลายนี้
อืม ขอเพื่อนดูใกล้ๆหน่อยค่ะ โอเค ข้างหลังเป็นยังไงคะน้องใบตอง
ข้างหลังจะเป็นแบบนี้
อู้ก็สีชมพูแบบว่าลายลายอืมสวย
นี่นี่นี่ลายสติกเกอร์ นี่เห็นไหมทุกคนเห็นโลโก้ไหมมี
ใช่ไหม ใช่แล้วก็มีลายดอกมงดอกไม้ด้วยนะ
ลายเนี่ย ไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนลายเนี่ย
ใช่ ใช่เห็นค่ะมันเป็นลายสติกเกอร์ใช่ไหมคะ
อ่าเห็น ใช่ค่ะ
อ่า เราจะมาลองเปิดดูกัน
ใช่ มาลองชิมกันนะคะ
ลองชิมน้ำนะคะ ลองชิมน้ำ
นี่นะคะเปิด
<laughs> อ่า
อืม
เป็นไงคะ
อร่อย
อร่อย
ซึ่งถ้าใครเนี่ยเบื่อขวดน้ำธรรมดาธรรมดาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมมาซื้อน้ำเพียวเพียวไลท์นะคะ ได้ที่เซเว่นนะคะ แถมยังมีสติกเกอร์ลายนะคะ นี่เลย แบบน่ารักน่ารักอีกด้วยนะคะ
เสียดายอะไรรู้ไหมคะน้องใบตอง
อืม
เสียดายตรง
เพราะเราผ้าสีเขียว
ใช่ แล้วก็เสียดายที่โรงเรียนยังเปิดไม่ได้เนาะ
ใช่ ถ้าไม่งั้นเนี่ย
ถ้าอย่างนั้น
เราจะเอ
เออ เราจะซื้อซื้อซื้อ เราจะซื้อซื้อ เราจะซื้อไปอวดเพื่อนๆนะ
เราจะซื้อ
ก็แบบนะเราก็จะแบบ
อื ม
อุ้ยวันนี้ฉันเอาขวดสีชมพูมานะ เพื่อน เพื่อนเอาสีอะไรมา
แล้วก็อีกวันหนึ่งเราก็จะเอาสีฟ้าไป แล้วอีกวันหนึ่งเราก็จะเอาสีเหลือง อีกวันหนึ่งเราก็จะเอาสีเขียวไป
ใช่แต่ว่ามันไม่ได้ เพราะยังไม่ได้เปิดเรียนเนาะ ตอนนี้เรายังเรียนซูมอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทุกค
นะ แต่ไม่เป็นไร น้องใบตองมาบอกโปรโมชั่นดีๆของเซเว่นนะคะ
น
ตอนนี้ยังทันนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกๆคนก็รีบไปทำอะไรคะ
ไปซื้อที่เซเว่นใกล้ๆบ้านทุกๆคน
ไปซื้อเลยนะคะ ก่อน ก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเก้า พฤศจิกาเป็นวันสุดท้ายนะ รีบๆไปซื้อกันเลยนะ
รีบไปซื้อกันนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดลายน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ทุกคนชอบกันไหมคะ ก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราต่อกับพี่ใบเตยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปซื้อกันนะ หมด ยี่สิบเก้า นะคะอืมแกแดง